หนึ่งในนักเตะที่เป็นตำนานที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแล้วปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดที่เก่งกว่าไอคอน อีกเป็นปี rooney icon TM บวกห้านั่นเองฮะ ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดที่หาได้ของเขาแล้วด้วยแล้วต้องบอกเลยว่าการที่จะได้เขามาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหต้องใช้เหรียญ icon TM ต้องใช้อะไรในการตีบวกค่อนข้างเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่ง แอล เอ็น บี ที บี ที่เราลองเล่นมาเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วเจอปีนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบเลยครับเวน rooney ตัวนี้ก่อนอื่นเนี่ยจะพาทุกคนที่เป็นแฟนแมนยูเนี่ยไม่ควรพลาดคลิปนี้อยากให้ดูให้จบแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูพลังว่า icon TM จะโหดสักแค่ไหนกันครับและนี่เลยครับ full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหเรียกว่าแต่ละตัวน่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดที่พอหาบวกแปดได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งทางหน้าของแมนยูเนี่ยก็จะได้ทางหน้าของโออ บวกสาม speed ต้นบวกสามแล้วก็ยิงไกลบวกสามด้วยนั่นเองนะครับแล้วเวน rooney พลังหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับโอ้โหแล้วถ้าเรียนรู้พิเศษเพิ่มเติมเนี่ยมีโอกาสพุ่งไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบได้นั่นเองครับสำหรับเรื่องราคานี่บอกก่อนหลายๆคนอาจจะรู้คือเก้าล้านล้านครับเอาจริงถ้าเก้าล้านล้านกับนักเตะระดับนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ประวัตินักเตะก็คืออยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาทั้งหมดสิบสามปีนั่นเองนะครับตำแหน่งที่ถนัดก็จะมีตำแหน่งหน้าเป้าหน้าต่ำตำแหน่งกลางรุกเป็นตัวเชื่อมเกมได้ดีนั่นเองนะครับสำหรับตอนที่เราเล่นมาเนี่ยเราลองไปเล่นไปทั้งหมดหกนัดด้วยกันครับสิ่งที่เราเห็นอันดับแรกของเว rooney เลยหนึ่งความหนาครับรูปร่างของเขานี่คือหนาเลยเวลาเบียดเวลาได้ปะทะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมุมที่ค่อนข้างจะทำให้ได้เปรียบด้วยนั่นเองนะครับอันดับที่สองเลยเป็นนักเตะที่ถือว่ามีความเร็วประมาณหนึ่งเลยครับวิ่งเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบและนี่ถือว่าทำได้ดีครับอันดับที่สองครับเหมือนกับเป็นฟอร์ลันเวอร์ชันมินิเลยเรื่องการยิงไกลดูครับนี่การยิงไกลกับความพลังการยิงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับเรื่องการยิงถ้าเราล็อกแม่นๆยิงไกลเป็นๆเนี่ยรับรองว่ามีโอกาสยิงเข้าแน่นอนครับเรื่องฟรีคิกเนี่ยซึ่งในไฮไลท์เนี่ยเราลองเราได้แค่ฟรีคิกได้แค่ครั้งเดียวมั้งเกือบเข้าเหมือนกันครับถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ยิงฟรีคิกได้ง่ายอยู่เหมือนกันครับแล้วพูดถึงข้อดีมามากแล้วอยากให้พูดถึงข้อเสียกันบ้างสำหรับเวน rooney ข้อเสียแรกที่เห็นคือหนึ่งเลยครับรูปร่างของเขาคือรูปร่างค่อนข้างตัวเล็กเรื่องลูกกากะอันนี้มีปัญหามากแน่นอนครับคือต่อให้เป็นแบ็คแฮมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราใช้แบ็คแฮมด้วยในการ cross บอลเข้าไปเนี่ย rooney คือถ้าไม่มีกองหลังเนี่ยโอเค rooney โหม่งได้สบายแต่ถ้ามีกองหลัง rooney ค่อนข้างจะเสียเปรียบจะไม่แบบว่าเอาวิ่งเต็มมาอยู่หน้ากองหลัง เอ ไอ ยังไม่ค่อยดีขนาดนั้นนั่นเองนะครับอันดับที่สองคือเรื่องลูกวอลเล่เนี่ยวอลเล่เขาสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองก็จริงนะแต่ว่าวอลเล่จริงๆเนี่ยยังมีมุมที่รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่เข้าข้ออยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ถือว่ามีแค่สองอย่างนี้ที่เป็นลูกกลางอากาศกับการวอลเล่เนี่ยที่เวน rooney อาจจะทำได้ยังไม่ดีสมกับ stat นั่นเองนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าดีเอาละครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปดูว่า full แมนยูปุ๊บเนี่ยจะโหดแค่ไหน rooney จะทำประตูได้เท่าไหร่ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวตามไปดูด้านในกันเลยครับ เอ้ยสเต็ปดีสเต็ปดีนะ ไหลมา rooney rooney มา rooney TM ครับ rooney TM มามา rooney TM มาหมวดโอ้ เอาได้อยู่อ้าวได้ เสียดายว่ะ ฮึบ โอ้ ปัน เออเรียบร้อยเลยโอ้โหคาซิยานโคตรเหนียวครับใช้คำนี้ครับโอ้โห rooney สาวแล้วปั่นลูกนี้ไม่พลาดครับเว rooney โอ้โหสุดยอดกันแล้วปั่นเลยเยี่ยมยอดครับ rooney บอกด้วยแล้วกันมันเป็นเงินของเราอยู่แล้วนะจ้างหนึ่งไม่จ้างหนึ่งไม่ได้ว่ากันนะครับไม่ได้ว่ากันเอ้ยคืนก่อน ไหลล่างล่าง ฮึบ เฮ้ย rooney โอเคโอเคโอ้โหแล้วคาซิยานคือแบบโอ้โหคาซิยานมันเหนียวจริงดูดิวิ่งตามบอลดีมากนี่ถ้าไม่ชนนี่มันกระโดดมาปัดได้นะเนี่ย โอ้โหแล้ว rooney สองเม็ดเลยครับเช่นเดียวกันครับ ไหลมาเลยครับมาอันเดสเปเรล่า เปเรล่า rooney เรียบร้อยโอ้โหดูคาซิยานครับ เหนียวเกินครับน้องชาย เรียบร้อยตะลำเอ้าไม่ล้ำด้วยอ้าวแล้วแฮตทริกเลยครับ rooney โอ้โหลูกนี้คือกว่าจะได้ครับ มันดูแล้วบอลเด้งเข้ามาปุ๊บ rooney โอ้โห ทีเอ็มบวกห้าครับลูกนี้ สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยครับ ลูกชอรออยู่ครับพอป๊อกกี้ป๊อกกี้ ไหลมาเลยครับมากิทยาน โลไม่เหลืออะไรครับมากิทยานครับเวรูนีครับโอ้โห rooney tm ครับเล่นชิงกับมากิตาเรียนครับแล้วตบกลับมาลูกนี้ไม่พลาดครับ โอ้โหแล้ว low shot โอ้โหแล้วลูกนี้ยิงทีนี่แบบว่าตัวลอยนะครับ low shot แรงไม่แรงก็พิจารณาเอานะลูกนี้ เอาละครับลูกนี้นี้น่าจะเป็นเหลี่ยมเท้าซ้ายเท้าขวาของเวรูนี่ครับ ได้ไฮไลท์จำจำ อู้ยสูงไป สูงไปก็แต่ยิงโค้งดีครับลูกนี้ rooney มาลาคือเบียดเอามันไม่ลงเลยครับ rooney เหนียวจริง โอ้โหมาแล้ว ยิงโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เวลูนีครับดักบอลได้ปุ๊บพลิกขึ้นบนเลยครับโอ้โหเข้าพรวนกันแล้วลูกนี้กดด้วยขวาครับนี่ rooney ครับความมั่นใจครับกดไปเลยครับวันนี้ rooney tm ครับสองประตูครับวันนี้ ฮึบ ไหลมาให้เลย เปล่า เปล่า อุ้ย เข้าบอลสวยจัดครับ โลเรียบโอ้ยแตะทีเดียวโลไปเลยเวลูนี่ครับนี่ ยืนถูกที่ถูกเวลาครับ icon tm แล้ว low shot ไปเลยครับลูกนี้โอ้โหพิกฟอร์ดยังไม่ได้ล้มเลยแต่บอลเข้าประตูไปแล้วนะฮะ โอ้โห เวลูนี่ครับโอ้โหแล้วเปร่าถือว่าจมูกไวครับ เอฟ พี หนึ่งร้อยสามสิบเก้าอ่ะ ในเกลือนั่นเนี่ยในเกลือนั่นเนี่ยเตเตเตในเกลือนั่นเนี่ยเอ้ยเกี่ยวสวย ไป ปันบอลเหลือแล้วสองเม็ดแล้วลูกนี้ครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ลูกนี้ครึ่งวัดกับกองหลังนะครับโอ้โหมีช่องแล้วสาวเลยครับลูกนี้ไม่พลาดครับผม สวยงามครับ rooney กี่เม็ดครับวันนี้ ปันเออก็แค่นั้นล่ะครับก็แค่นั้นล่ะครับเบลูเนีย กินข้าวร้านนี่ หมูกรอบเฮียปิงเนี่ยมันแล้ว โอ้โหหมูกรอบที่อร่อยที่สุดในสารคามครับเฮ้ย โลโอ้ เฮียคาซิยะทีเอ็ม เหนียวจะจัด รูนี่ มองโอ้โห ไม่เงยเหนียวเหนียวจังวะ ปัน โอ้โหเฮ้ย โอ้โหไม่เงยเหนียวเกิน ไม่มีใครขายเปิดตียาไปเลยโอ้โหคาซิยะคือเหนียวจริงครับ โอ้ยอมยอมยอมแม่งเงยคาซิยะแม่งพี่แกเหนียวจัดครับ ยิงเลยละกันเออ ยิงเลยละกันครับนี่ power shot หน่อยให้ไม่ไม่ต้องตั้งตัวหน่อยครับโอ้โหถ้าพี่แกได้มีโอกาสตั้งตัวนี่คือแบบโหยิงพี่แกไม่ได้เลยครับโอ้โหลูกนี้ต้องซัดไกลไปเลยครับ power shot ลูกนี้ครับเนี่ยจริงจังไม่จริงโจ้ด้วย โอ้โอ้ อืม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  ไม่ฟาวไม่ฟาว ปึ๊บ ว่าอีกสี่ไลน์ครบร้อยไลน์แล้วนะเนี่ยอ่าถ้าใครดูอยู่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดด้วยเด้อ เอส เออ rooney ครับโหกูเน้นเลยลูกเนี้ยเอาแบบต้องเต็มข้อครับไม่งั้นกินคาซิยาไม่ได้ครับดูดิมันยังจะกระโดดพุ่งรับอีก โอ้เหนียวเกินสองเม็ดไปสองเม็ดไปสองเม็ดไป จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับเวน rooney icon tm บวกห้าราคาเก้าล้านล้านครับก็ถือว่าเป็นตำนานที่แบบโอ้อยู่กับแมนยูมาหลายปีเกินสิบปีด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ความรู้สึกหลังเล่นนะครับเราเล่นไปประมาณ ห้าหก แมตช์เราลองเล่นมาถ้าเต็มสิบเนี่ยพี่ให้สักประมาณ เก้าแล้วกันครับเออไม่อยากจะให้น้อยกว่านี้ให้เก้าแล้วกันเพราะว่ายังรู้สึกว่าถ้าเป็นระดับ icon TM เนี่ยถนัดสองเท้าเนี่ยเวลาหมด volley เท้าซ้ายหรือเท้าขวาเนี่ยมันต้องทำได้ประมาณกันอันนี้คือยังแบบมีมุมที่ volley เท้าซ้ายแล้วมันแปลกๆอยู่บ้างแล้วก็เรื่องลูกกากะบางทีจะเจาะแบบโหม่งเสยอย่างเงี้ยมันก็มีแทนที่มันจะแบบโหม่งกดลงนี้มันโหม่งเสยแล้วคราวนี้มันก็ข้ามไปอย่างงี้มันก็มีให้เห็นเหมือนกันนั่นเองนะครับหรือถ้าใครมีวิธีแนวทางการเล่นเวน rooney เนี่ยลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆใต้คอมเมนต์นี้หน่อยละกันนะครับว่าเวน rooney ต้องเล่นแบบนั้นแบบนี้หรือมีแทคติกไหนเนี่ยเอามาแชร์กันเลยละกันครับตอนทีมหน้าคลิปหน้าอยากดูนักเตะตัวไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวจะไปหามาให้ดูลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไอ ดี เกม by แอดโอ๊ต บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมยังมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ